นี่มันคือการแข่งรถบ้าอะไรครับเนี่ย เสี่ยงตุยสุดๆ แต่ก็แอบอดกลั้นขำไม่ได้ วันนี้ตู่ริ้วล้อจะพาไปดูอะไรที่มันทำให้คุณต้องร้องโอ้โห เล่นเงินไปทำไมเนี่ย และอาจจะต้องคิดถึงเรื่องการทำประกันภัยขึ้นมาทันที นี่ไม่ใช่การแข่งขันรถ เอฟ วัน ไม่ใช่ drag race และก็ไม่ใช่ Mario Kart เวอร์ชันธรรมดา แต่นี่คือสนามโกคาร์ท downhill สุดฮิตจากเวียดนาม คิดดูสิครับ รถล้อเลื่อน ไหลลงตามเส้นทางลาดชันคดเคี้ยวลงภูเขา ชนกันทีนี่วินาศสันตโลมาก เห็นแล้วอยากจะบอกว่าทำประกันมาได้ใช้อะครับ สนามแห่งนี้มีชื่อว่าเกาเหงียนฮัว ตั้งอยู่บนเนินเขาและภูเขารอบเมืองดาลัดทางตอนใต้ของประเทศเวียดนาม วิวสวยฮะ แต่ความหวาดเสียวก็มาเต็ม เพราะรถโกคาร์ทพวกนี้ขับเคลื่อนด้วยแรงโน้มถ่วงเท่านั้น เขาใช้แฮนด์ในการบังคับเลี้ยว และโชคดีที่มีเบรกให้ดึงเวลาที่ความเร็ว เริ่มพุ่งทะยานเข้าโค้งหักศอกหลายๆจุดในสนาม แต่ถึงอย่างนั้นให้ภาพมันเล่าเรื่องแล้วกันครับ ก็ยังคงชนกันหน่ำกันอยู่ดี หรือนี่มันคือการจำลองเหตุการณ์จริงบนท้องถนนกันแน่ ใครที่ชอบความท้าทายชอบความตื่นเต้นชอบความเสี่ยงตุย และพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น นี่คือเครื่องเล่นที่คุณต้องลอง แต่ขอเตือนไว้ก่อนว่า ก่อนจะไปเล่นทำประกันไว้ก่อนก็ดีนะ เพราะขับลงมาอาจจะได้ใช้เลย แล้วคุณลูกเพจอีจันล่ะครับ อยากลองไปเล่นดูไหม คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยฮะ